สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่าน วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับบ่าวนิดโซลาร์เซลล์ทับลานนะครับ วันนี้บ่าวนิดจะพาแฟนเพจ มาดูวงจร สลับการใช้ไฟนะครับผม โดยใช้ตัว magnetic contactor นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเรามาดูในส่วนของไดอะแกรมการต่อก่อนนะครับผม ครับสำหรับวงจรสลับการใช้ไฟโดยใช้ magnetic แทนตัว ATS Auto นะครับหรือว่า Auto Transfer Switch นะครับผมก็ สาเหตุที่เราใช้ตัว Magnetic Contactor เป็นตัวต่อก็เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเรามีในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัว Magnetic อยู่นะครับผมเราไม่ต้องการใช้ตัว ATS นะครับผม ที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเรามาประยุกต์ใช้ตัว Magnetic ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม โดยก็คือ ในส่วนของอไฟที่เราใช้นะครับผมถ้าเราใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็น main หลักฝั่งซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยเราใช้ไฟไฟจากการไฟฟ้าเป็นไฟ backup นะครับ บางทีในกรณีที่เราใช้ไปเนี่ยบางวันเนี่ย ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์หรือไฟจาก พี วี นะ มันไม่ ไม่มีแสงแดดเพียงพอสำหรับมาชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่นะครับผมก็คือแบตเตอรี่เราเราบางทีเนี่ย แบตเตอรี่มันอยู่ในระดับที่โวลต์มันแรงดันต่ำนะครับเราก็จะสวิตช์มาใช้ไฟจากไฟการไฟฟ้านะครับถ้าไฟสำหรับจ่ายให้โหลดที่บ้านเรามันไม่พอนะครับผม นะครับ ก็มาดูที่วงจรเลยนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับผมก็ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมแผง พี วี นะครับ จ่ายเข้ากับตัว Inverter Hybrid Off Grid ของเรานะครับผมก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ เอ ซี ออกมานะครับจ่ายเข้าเบรกเกอร์นะครับแล้วก็เข้ามิเตอร์ตัว Sinotimer นะครับผมสำหรับตัดต่อกระแส และควบคุมแรงดันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคอย แม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือที่เรียกว่าตัว magnetic นะครับผม สำหรับฝั่งทางด้านของไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือนะครับก็เป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับผมก็ผ่านเข้ามาเบรกเกอร์นะครับผ่านตัว Sinotimer นะครับ ตัดต่อแรงดันและก็กระแสที่เราเซตไว้นะครับผมไม่ให้เกินนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของ magnetic ในส่วนของไฟการไฟฟ้านะครับผม นะครับการ ต่อสายตัวนี้วงจรนี้ก็จะเป็นวงจร power นะครับผมก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งลายไฟนะครับผมตัวลายไฟนะครับผมนะครับส่วนลายส่วนส่วนตัวเส้น neutral นะครับผมก็จะพ่วงกันมาที่โหลดนะครับเพื่อมาเข้าโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนที่นี้มาดูวงจรควบคุมนะครับ วงจรควบคุมในในส่วนของฝั่ง ซ้ายมือนะครับเป็นวงจรควบคุมในส่วนของตัวไฟโซลาร์เซลล์นะครับเราก็ดึงไฟมานะครับผม line neutral นะครับผมไฟโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ไฟในส่วนของลายดึงมามาผ่านตัวคอยของ magnetic อ่าคอย magnetic ตัวที่หนึ่งนี่นะครับผมแล้วก็ดึงหน้า contact ของ เอ็น โอ นะครับ ไฟจ่ายผ่านหน้า contact ของ เอ็น โอ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับผมมาเข้ารีเลย์นะครับรีเลย์คอยรีเลย์ อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่ก็ต่อหลอดไฟให้ไฟโชว์นะครับ ส่วนวงจรฝั่งควบคุมฝั่ง ไฟการไฟฟ้านะครับ ฝั่งขวามือนี่ครับก็จะนี่เป็นส่วนของ control ของไฟการไฟฟ้านะครับผมเราก็ดึง ในส่วนของเส้นลายไฟนะครับของไฟการไฟฟ้านะครับผม มาผ่านตัว คอย เอ็น ซี นะครับผม เอ็น ซี ของรีเลย์ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ครับผมแล้วก็มาเข้าคอยของ magnetic ตัวที่สองนะครับ ครับก็จะครบวงจรนะครับ ก็คือเป็น interlock กันนะครับผมในกรณีที่ว่าถ้าสมมติว่าเรา ใช้ในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฝั่งซ้ายมือถ้า อาร์ หนึ่ง มันทำงานนะครับผมมันก็จะตัด R หน้า contact เอ็น ซี ตัวนี้ก็จะตัดในส่วนของวงจรของไฟการไฟฟ้าออกนะครับ แต่ถ้ารีเลย์ตัวนี้นะครับไม่ทำงาน หรือไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่ ไม่มีนะครับผมตัวคอย contact อาร์ หนึ่ง มันก็จะต่อเป็น เอ็น ซี นะครับทำให้ไฟทางด้านการไฟฟ้าจ่ายวงจรนี้ปกตินะครับ ก็ หน้า contact ที่เราใช้งานนะครับผมก็ตัว สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเป็น เอ็น โอ นะครับ normally open นะครับ ปกติก็หน้า contact แบบนี้ก็คือจะไม่ต่อถึงกันนะครับผมก็คือเป็นหน้า contact เปิดวงจรนะครับ ส่วนหน้า contact เอ็น ซี นะครับผมก็หน้า contact ก็จะต่อถึงกัน ถ้าเราใช้ตัว มิเตอร์วัดวัดค่าความต้านทานนะครับผม ปรับค่าความต้านทานให้มีค่าโชว์เสียงด้วยเวลาเราวัดมันก็จะต่อถึงกันนะครับผมก็เรามาใช้เขียนในวงจรนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว วงจรหน้างานจริงกันนะครับผม ครับมาดูวงจรการต่อใช้งานนะครับผมก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือ เป็นส่วนของฝั่งไฟฝั่งโซล่านะครับ ก็เดินสายไฟลาย กับ neutral มาผ่าน magnetic นะครับผม แล้วก็ ออกมา จ่ายที่ผมสมมติเป็นหลอดไฟเป็นโหลดนะครับผมเป็นโหลดใช้งานภายในบ้านนะครับ ผมต่อโหลดหลอดไฟแล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมนะครับ ส่วนของไฟฝั่งการไฟฟ้านะครับผมก็ ไฟ power มา line neutral มาผ่านตัว magnetic ตัวที่สองนะครับ แล้วก็มาจ้ำในส่วนของ จ้ำขั้ว line กับ line นะครับผมเข้าหากันแล้วก็ neutral กับ neutral เข้าหากันนะครับแล้วไปจ่ายโหลดทั้งสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ control ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ดึงไฟไฟไลน์นะครับผม มาผ่านตัว ตัวหน้า Contact เอ็น โอ นะครับผม แล้วก็ไปเข้าในส่วนของ ตัว คอยรีเลย์นะครับผมคอยรีให้คอยรีเลย์ทำงานนะครับ ในส่วนของ control ของไฟ ฝั่งการไฟฟ้านะครับผมก็ดึงไฟ จากไฟการไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มาผ่าน หน้า contact ของ รีเลย์ อาร์ หนึ่ง นะครับหน้า contact เอ็น ซี นะครับผม แล้วก็ไปเข้าในส่วนของตัว magnetic coil ตัวที่สองนะครับ ส่วนตัว coil magnetic ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ที่นี่นะครับ เอ หนึ่ง แล้วก็เอาไฟลายเข้าไปนะครับส่วน เอ สอง ก็ neutral เข้าไปก็จะครบวงจรครับคอยก็จะทำงานนะครับ โอเคเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับผม ก็สมมุติว่าตอนนี้ไฟผมยังไม่เปิดเบรกเกอร์ทั้งไฟส่วนของไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟการไฟฟ้ายังไม่เปิดนะครับผมจะเปิดพร้อมๆกันนะครับ นะครับ ก็จะพบว่าไฟโซลาร์เซลล์นะครับมันเลือกเลือกทำงานก่อนนะครับผม ตัว magnetic ในส่วนของ ฝั่งซ้ายมือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ magnetic มันก็จะทำงานนะครับรีเลย์ อาร์ หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับ ก็จะตามวงจรนะครับตามวงจรนี้นะครับ ถ้าในกรณีสมมติว่าตอนนี้ ไฟโซลาร์เซลล์มันถูกใช้งานอยู่นะครับผม ถ้าแบตเตอรี่มันหมดหรือว่าแดดมันไม่มีชาร์จ แสงแดดไม่มีชาร์จ ไฟลงแบตเตอรี่นะครับสมมติไฟแบตเตอรี่หมดนะครับไฟโซลาร์เซลล์ไม่มีนะครับผมปิดเบรกเกอร์ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ไฟฝั่งการไฟฟ้าก็จะถูกดึงนำมาใช้นะครับโดย magnetic ฝั่งขวามือทำงานนะครับผมรีเลย์ อาร์ สอง ทำงานนะครับส่วนโหลดก็ ใช้งานได้ปกติอยู่ครับผมนะครับ โอเคในกรณีที่สมมติว่า พอแดดมาแล้ว ตัวไฟโซลาร์เซลล์ถูกชาร์จกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีแรงดันเพียงพอกระแสเพียงพออย่างเงี้ยครับ ตัว ไฟโซลาร์เซลล์ มีแบตแบตเต็มแล้วก็ผมเปิด on เบรกเกอร์ฝั่งฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ตัวโหลด ที่เราใช้นะครับก็จะถูกเลือกไฟโซลาร์เซลล์มาใช้งานก่อนนะครับผม magnetic ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะทำงาน อาร์ หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับไฟการไฟฟ้า magnetic ฝั่งขวามือนะครับก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ถ้าเราปิดไฟการไฟฟ้าฝั่งขวามือนะครับผม ไฟโซลาร์เซลล์ก็ยังถูกใช้งานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟการไฟฟ้ามา ครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับจะมีผลในกรณีที่ว่าไฟฝั่งโซลาร์เซลล์ ไม่มีนะครับผมมันถึงจะทำงานนะครับ โอเคครับผมตัว magnetic ฝั่งซ้ายมือ off นะครับ ฝั่งขวามือไฟการไฟฟ้า on นะครับจ่ายโหลดปกตินะครับ ถ้าไฟโซลาร์เซลล์กลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคฝั่งซ้ายมือก็จะถูกเลือกมาใช้งานนะครับฝั่งขวามือก็จะถูกตัดออกไปนะครับ นี่คือเป็นวงจรสลับการใช้แหล่งจ่ายไฟสองแหล่งนะครับ ก็ ผมลองปิดไว้ก่อนนะครับ จากที่ได้ทดสอบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตัววงจรที่เราใช้งานนะครับผมมันก็จะ ทำงานตาม step นี้นะครับผมตัว magnetic coil ตัวที่หนึ่ง ไฟของโซลาร์เซลล์ทำงานนะครับผม ก็ รีเลย์ อาร์ หนึ่ง ก็ทำงานนะครับมันก็จะ interlock ตัดในส่วนของไฟการไฟฟ้าในส่วนของฝั่งขวามือออกไปนะครับผม ก็ วงจรตัวนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับผม สำหรับ คลิปในวันนี้ผมก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ช่องนะครับแล้วก็ติดตามคลิปในส่วนของคลิปหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ